ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย สมภารดีมีธรรมนำเณรพระ เณรพระดีมีธรรมะสนับสนุน ศิษย์ที่ดีมีธรรมช่วยค้ำจุน เพื่อเป็นคุณค้ำอารามให้งามเอ่ย วัดจินดามณี นำโดย ท่านพระครูสิริ กิจจานุกูล ท่านพระครูสิริ กิจจานุกูลหรือพระครูปริยัติกิจจานุกูล ท่านเป็นพระที่ เป็นผู้นำชุมชน มี คุณป้าอัมพรชื่นวุฒิ และคณะ รวมเป็นคณะใหญ่ๆเลย ท่านพระครูปริยัติกิจจานุกูลนั้น เป็นพระของสังคม ใครมาทำอะไรในวัด ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพิธีการศาสนาเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ทำงานทุกอย่างก็มาที่นี่ ถามว่าเพราะอะไรมันพร้อม ศาลาพร้อม สะอาด เรียบร้อยเป็นระเบียบ มีบริเวณ นอกนั้นกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของญาติโยมที่มีส่วนช่วย สามารถระดมได้เยอะ มีเหตุจากการที่ช่วยเหลือสังคม ท่านพระครูปริยัติกิจจานุกูล หลวงพ่อเจ้าวาดวัดจินดามณี มีงานศพมีงานแต่งมีงานบวชมีงานช่วยเหลือ ไปหมดทุกงานเป็นประธานทุกงาน ไม่ได้ประธานเปล่าไปช่วยเหลือเต็มที่เต็มความสามารถ เป็นการช่วยใจช่วยใจ ตอนเย็นพระเณรไม่มากนัก วัดสวย ญาติโยมก็มาแล้ว มากวาดวัด กวาดทั่วบริเวณไปคาไหนก็เห็นว่าโอ้ วัดจินดามณี เป็นวัดที่สะอาด ห้องน้ำห้องท่าเหลือเฟือ สะอาดเรียบร้อย กวาดวัดอย่างเรียบร้อย เช้า มาก็ ท่านก็ไปรับบาตรกลับมาก็กวาดวัดถูวัดสะอาด สำคัญที่สุดคือการช่วยเหลือประชาชน การช่วยเหลือสังคม ท่านพระครูปริยัติกิจจานุกูล ท่านเป็นพระที่ช่วยเหลือสังคม รู้หมดบ้านไหนใครอยู่บ้าง ท่านบอกว่า ครูบาอาจารย์สอนไว้ ในบ้าน ในหนึ่งกิโลเมตร หัวบ้านท้ายบ้านต้องรู้ว่าบ้านใคร ใครอยู่ใครไม่อยู่ลำบากสบายยังไง มีอะไรก็ไปฝาก มีอะไรก็ไปให้ ของกินต่างๆที่มันล้นไม่หวง ถึงเวลาก็เรียกมา มาทำกับข้าวด้วยกัน ทำกายศาสตร์เรื่องชื่อเลยนะ กิจกรรมยายดอกไม้เรื่องชื่อเลย เพราะว่าชุมชนนี้ ย้ายมาจากเวียงจันทน์นู้น มีอาชีพในการทำทำทอง ตั้งแต่ละสมัยของรัชกาลที่สองที่สามเลย มาอยู่ตรงนี้ ทำอาหารอร่อย มีแม่ลาป่าเผาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆแม่ลา อาหารทุกอย่างอร่อย ข้าวต้มสุดยอด กับข้าวสุดยอด กายศาสตร์ไม่ต้องพูดถึง เอามาแข่งวัฒนธรรมชุมชน ได้ เกี่ยวกับเรื่องของรางวัลมากมายกายกองเต็มตู้ไปหมดเลย ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความพร้อมเพรียง เกิดจากความรัก เกิดจากความสมัครสมานสามัคคี เกิดจากความใจใหญ่ดังกล่าวมีน้ำใจดังกล่าว ทุกคนศรัทธา ไปก็เอาไปช่วย ใครมีรถก็เอาไปช่วยใครมีปัจจัยก็ช่วยค่าน้ำมันช่วยโน่นช่วยนี่กลายเป็นศูนย์รวมของความรักความดี และความคิดถึงดังกล่าว ขอบุญกุศลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครู ปริยัติกิจจานุกูลเจ้าวาด เจ้าวาด วัดจินดามณี และก็ คุณป้า ขอให้คุณป้าแข็งแรง สุขภาพร่างกายดี คุณป้า สุขใจสบายใจ ผาสุขใจตลอดเป็นหลักของวัด สิทธิมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอคุณป้า อัมพรชื่นวุฒิแข็งแข็งแรง อยู่เป็นหลัก อยู่เป็นร่มโพธิ์ชัย ให้กับ วัด และวัด ขอให้เป็นที่พึ่ง พึ่งกันไปพึ่งกันมา วัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัดอย่างนี้น่าจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่สร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้สมกับเป็นวัดจินดามณีด้วยเถิด